สวัสดีครับ ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่าง วันนี้เรามารีวิว คราดติดผาน L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็นคราดติดผาน เป็นเป็นคราดเก่า ใช้งานมาได้ สามสี่ ปีแล้วครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่เลย คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับคราดติดผานพวน เป็นผาน ยี่สิบสอง หก ใบนะครับ ผาน ยี่สิบสอง นิ้ว หก ใบ ลูกค้าท่านไหนสนใจที่มองหาคราดที่จะเอาไปใช้งาน โทรตรงเลยครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ add ไลน์มาสอบถามได้ครับ ของลูกค้ามีรถรุ่นไหน สนใจคราดรุ่นไหน โทรสอบถามได้เลยครับ ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่างครับ add ไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ ครับ add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยครับ ดินไม่ได้ฆ่าหญ้าครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโทร สอบถามได้เลยครับ ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่าง ขอบคุณครับ